มึงนี่ได้มังนอดมึงนี่ได้มังนอดมังนอดสูตรขี่ไรอพี่น้องจะเกิดรอดเตีนชินดีแม่มา้ยฮักกระชีดกินมึงนี่แหละมังนอดเจ็บเข่ามันจมจักเป็นเบาอย่างมังนอดแกมังนอดนบันนสุกทำชีเอาหรือมึแงแรงอะ

แกล้งวันนี้กับมีควาณนี่แหละนอนเก,ก็บเขา่าจะเป็นทุกจะเม็นยากแต่ขามีโควิดมันเองกินไปมันรับมันลอยผูเขาอะไรกินมือได้ขี่ไล้มือนั่นโอ้จะเป็นสาสตร์เอ้นอขาดุหาดปาดกันเด้งไปได้เป็นชีวิตนี้ไปจากประเทศเราจากเตียงจากโลกคนไทยเป็นคนสิจากไปสักคนเนะ ม่อาจจะจได้กงนี้แหละงอน่งบเขามันจมจักม,มันเหอยันงอแมัมนอหมดสุด เด็กมันนอนบสบไนหน้าแล้วทำ่น,นีเลยันากคิดอีานี่ินบลนะพี่นองแ่เคยเห็นจะเจอมากันเนถ้าข้นมันเลี่ยงนี่แหละได้กินมันนี่แะ chống khẩu treo treo còn có, có to nghe không đọc đúng ừ, ừ, là người ta rồi chúng tôi thăng là là bên bà đại hát tên em Hãy subscribe không Đức như vậy Tốc cao, tốc cao. Hãy, chào tìm hiểu hai nạn, đừng có lẽ nữa. Tốc ba quê nữa chẳng nữa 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 ทำเลยแหงมั้นนีเลยกินเจ้าจกินยี่ิลๆทยมาัอ้าวูสบายดิอา,จจายดะบนี้พี่น้องไปจะคุยทุกคนซูมองสูบอนทำต่อนทำตอนแรงๆบุญนอ้อาางกินเขาแร่งกับ,บขาดิเไปต่งนพี่น้องอาหารแร่งกินเขาก็บอกหนอ่อยเคยกินบ่ là lá dài hàng chụp chuột cái loại chụp chuột มาเรม่มาเรย่ยัอ่าโมเมนตจิตายเพราะความอยากดังได้พี่นน้องกินแล้วขีไ่ไร่โมเมนต์เนี่มันทำบุมีแล้วอย่างนึงกินดีดี có có thứ mấy còn có nhảy xá bất phải ngon มากินมาบักล้างแท้มาๆเสียมอยู่อันตีนก็มาน้ํายาน้ํามาไว้ก่อคาแม่ตู้นี่ใหไว้ไห้เด้อมือนแรงเด้อแม่นบ่น้อมื้น้าก็ากินขาวกับตำน้องคา บ้านไหไป้องห้องน้ำ,ำับย่อยอก,ก้นมือนน้มือน,นีอย่างบ้านจะเข่าห้องย่องกินกันไดขันนึง่งจุดนี้มัเคยมีตกคุ้มกต่มันยัดหน่อนะมือหน,น้มือหน,นัก เจ็บเจ็บยังเงียเง็เลยเบียดมามีม่ยเ,เ,เขาก็บังหนอน,น,นทั้งไลเป็นกินกเขาก็บหลับจีนหลับใครแต้ค้องม่กินก็บังหนอนดีแล้วแจบเจบ bị bây giờ cút vào này Lăn nó làm hai kiến đi đi đó là tết rồi เก็บทุก<ต><ป>อย่างผมตายต่กล้ามีโควิดน่กินไปมันลั่มมันลอยกินเบิ์ดกินตัวจีบตัวแดงยังดีย่มือีนได้กินมือนานยันบ่มี่ฮอนอันซีกินบน จะเป็นนอนให้ยุ่งแลวกินปะเนี่ยก็เป,ปิดแล้วไปยินไปข้ามนึงตามประาคนทุกคนอกก็นเนมือ mà anh em mong phân chất từ thân thì mong anh bạc quan phân lúc này đi mà nhiều nói phân ừ, ừ. À, hương, ngoài hết cho นั่งตลอดใช้ยังบักเลรียดงาเนี่ยอ้า oh, ดับดังพ่ oh, อทำนี้ก่อนพี่น้องว่าบ่อยแล้วตลอด 这里。